รถวิ่งมาไม่เยอะนะครับ ค่อนข้างใหม่ เพจเดิมโรงงานนะครับ ใหม่กิ๊กเลย นะครับ แห้งมากคันเนี้ย ดูสิครับ โอ้แห้งกันจัดเลย หัวหมูไม่มีเยิ้มนะครับ หลังเครื่องนี่คือ คราบน้ำมันใหม่ไม่เจอครับคราบน้ำมันเก่าก็ไม่เจอนะเดี๋ยวดูทางด้านนี้นิดนึง โอ้โห ตามความคาดหมายนะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีควันออก ไม่มีละอองออกเลยนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยฟังจากตัว เสียงเครื่องยนต์เนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างแน่นอนนะครับ น่าจะขับได้ปกติอัตราเร่งทุกอย่างน่าจะโอเคนะครับ น่าจะ perfect สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Mazda BT50 นะครับในโฉมแคปยกสูง สำหรับใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับที่ผมเคยรีวิวสเปคตัวนี้ไปนะครับ คันนั้นราคา 185,000 บาทเนาะนะครับคันนั้นก็ประมาณปี 0910 นะครับแต่ว่าคันนี้นะฮะมันเป็นปี 2012 ซึ่งหายากมากๆ โดยปกติแล้วเนี่ยสเปคเนี่ยมันจะสุดแค่ 2011 เพราะว่าถ้าเกิดเป็น 12 เนี่ยมันจะเป็นMazda BT50 Pro ไปแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้ผลิตปลายปีเนาะก่อนน่าจะเป็น BT50 Pro แค่ไม่กี่เดือนเองนะครับสำหรับใครที่สนใจสเปคนี้นะครับก็คือ 1 แหละได้ราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับได้ปีใหม่ด้วยเนาะอย่างคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 195,000 บาทเองนะครับได้รถปี 12 ในสภาพอย่างนี้เลยนะครับสเปคนี้เลยนะครับแคปยกสูงเนาะ Mazda BT50 สำหรับคันนี้นะครับค่อนข้างเดิมนะครับมีไม่เดิมแค่อย่างเดียวเลยคือสีนะครับที่เจ้าของมีการเก็บทำใหม่เลยนะครับทั้งคันแต่ก็ไม่ได้หนาบางจัดเลยนะครับเนี่ย โอเคนะบางมากบานประตูอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โหตัวถังก็บางนะครับ นี่ฮะบันไดเหยียบสวยนะ ล้อยางนะครับยางก็ใหม่นะฮะนี่ครับได้แม็กประมาณนี้เนาะแม็กเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าได้ยางใหม่ อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับก็จะมีไม่เดิมแค่จุดเดียวก็คือเนื้อสีนะครับที่มีการเก็บทำมาใหม่แค่นั้นเองนะครับดูดิไฟท้ายยังสวยอยู่เลย ฝาหลังนะครับบางจัดๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ โอ้ไฟท้ายก็สวยนะรุ่นนี้นะครับ เนี่ยฮะบางมากนะครับบางจัดๆเลย รอบคันบางมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับคือรถเขาไม่ได้แบบสีมันบุบอะไรขนาดนั้นนะฮะมันเป็นแค่แบบเก็บสาดสีนิดๆหน่อยๆนะครับดังนั้นมันก็จะได้บางประมาณนี้เนาะ โอเคนะภายนอกนี่คือ 100% แน่นอนเพราะว่ารถเพิ่งทำสีนะครับถ้ามองจากราคาที่เจ้าของตั้งไว้นะครับ 195,000นะครับกับสภาพประมาณนี้ภายนอกประมาณนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือโอเคละนะครับไม่ขี้เหร่ที่เหลือนะครับก็จะไปดูเกี่ยวพวกภายในนะครับช่วงล่างเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับองค์ประกอบรวมๆนะครับเพราะว่าราคาถ้าพูดถึงราคาผมย้ำก่อนราคาเนี่ยมันเป็นราคาตลาดทั่วไปนะครับถูกกว่าตลาดนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นปี 11 เนี่ยราคาตลาดก็จะขายกันอยู่ประมาณ 200,000 ต้นแต่คันนี้คือไม่ถึง 200,000 เนาะเราได้ปี 12 ด้วยผมมองว่าราคาเนี่ยไปได้แล้วแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องราคาเนาะทางด้านภายในนะครับคันนี้ค่อนข้างสวยนะดูสินะครับสวยมากดูดิโอ้โหดูดีอยู่นะครับเบาะโอ้โหเบาะก็สวยเลยนะครับเบาะใหม่จัดๆดูสิครับเบาะใหม่มากอย่างนี้เลยนะโอเคเลยนะครับรถใช้งานมาไม่เยอะนะครับแค่180,000 โลเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่เยอะคอนโซลก็จะมีตรงนี้นะคอนโซลหน้ามีคราบกาวสองหน้าประจำเลยรุ่นนี้เจอเยอะมากนะครับแล้วก็คอนโซลกลางนะครับประมาณนี้ตัวนี้ได้ตัวท็อปด้วยนะผมมองว่าค่อนข้างคุ้มเลยเดี๋ยวดู Open Cab นิดนึงมาแน่นตึ๊บนะครับไม่มีกระพือนะครับก็จะมีตำหนิโอ้นิดนิดหน่อยนะครับนี่ฮะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ยังเป็นของเดิมนะไม่เคยแกะนะครับด้านหลังแคปสวยนะครับพร้อมใช้งานตามนี้นะครับทางด้านนี้ก็โอเคนะครับไม่มีตำหนิอะไรนะครับ Open Cab ปิดสนิทไม่มีกระพือเลยนะครับถือว่าโอเคนะครับไม่มีตำหนิใหญ่ๆเท่าไหร่นะสำหรับจุดนี้ทางด้านนี้นะครับบานประตูโอเคดูดีนะครับนี่ฮะเบาะที่นั่ง Open Cab อ่ะกึบนะไม่มีกระพือนะโอ้โหเสียดายนะเขาไม่ได้เก็บสีด้านในนะครับก็จะมีตำหนิแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมันจะด่างอะต่างกันกับข้างนอกพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับไม่ได้เก็บทำให้เนาะโอ้เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าได้รถเดิมนะคันนี้ไม่ขี้เหร่นะครับถ้าดูจากสภาพภายในประมาณนี้ภายนอกประมาณนี้นะครับก็ผมยังมองว่าคุ้มนะกับราคาที่เขาตั้งไว้นะครับ195,000นะครับก็ราคานี้ยังไม่ได้ต่อรองใดๆนะครับก็เป็นราคาที่เขาเปิดมาประมาณนี้ก่อนนะครับเพลาหลังนะครับมันจะมีเพลากลางตรงนั้นด้วยท่อพักแคทยังอยู่หมดเลยนะครับนี่แหนบโช้คค่อนข้างสวยนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แชสซีสวยมากนะคันนี้นี่ครับประมาณนี้นะครับแชสซีค่อนข้างสวยด้านล่างทางนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะตรงช่วงเพลากลางนะครับรอยต่อลงมานะดูดินะฮะตามนี้ค่อนข้างดูพร้อมพอสมควรนะครับแต่ถ้าดูจากตาเปล่าของผมแล้วเนี่ยคือดูพร้อมมากนะครับสำหรับคันนี้นะตามนี้เลยนะครับค่อนข้างดูดีนะสำหรับช่วงล่างฮะแต่ต้องไปลองขับดูอีกทีนึงนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันพร้อมใช้ประมาณไหนนะครับเนื่องจากว่าองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นยางเป็นโช้คอะไรเงี้ยผมว่าช่วงล่างมันน่าจะโอเคอยู่นะคันนี้นะครับปีกนกดูดีอยู่ยางก็ดูใหม่นะแต่ผมไม่ชอบยางซีรีส์แบบนี้เลยนะครับเสียงมันจะดังนะเข้ารถอยู่ประมาณนึงนะสำหรับยางสเปคแบบนี้นะครับทางด้านเครื่องยนต์นะครับ ฟังจากเสียงก็โอเคนะครับ action ของเครื่องยนต์ดูปกตินะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทางนั้นแก้มนะครับแก้มขวาน็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะครับคานหน้าเดิมโรงงาน หม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับไฟหน้าเดิมโรงงานนะแก้มซ้ายน็อตไม่มีขยับเลยนะครับฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ ดูสวยอยู่นะ ฝากระโปรงก็ดูดีนะครับดูพร้อมๆนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะพวกฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันก็บ่งบอกมาประมาณหนึ่งนะครับว่ารถวิ่งมาไม่เยอะนะครับค่อนข้างใหม่ เพจเดิมโรงงานนะครับใหม่กิ๊กเลย นะครับแห้งมากคันเนี้ย ดูสิครับ โอ้แห้งกันจัดเลย หัวหมูไม่มีเยิ้มนะครับหลังเครื่องนี่คือ คราบน้ำมันใหม่ไม่เจอครับคราบน้ำมันเก่าก็ไม่เจอนะเดี๋ยวดูทางด้านนี้นิดนึง โอ้โหตามความคาดหมายนะครับไม่มีไอนะครับไม่มีควันออกไม่มีละอองออกเลยนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยฟังจากตัว เสียงเครื่องยนต์เนี่ยประมาณนี้นะครับผมมองว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างแน่นอนนะครับน่าจะขับได้ปกติอัตราเร่งทุกอย่างน่าจะโอเคนะครับน่าจะ perfect ที่เหลือนะครับเดี๋ยวไปตรวจสอบเกี่ยวกับพวกช่วงล่างนะครับระบบเกียร์ต่างๆนะครับแล้วมาสรุปนะครับว่า BT50 ปี 2012 นะครับคันนี้เนี่ยมันไปได้ไหมนะครับกับราคาที่เราตั้งไว้ครับก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปลองขับก็มาเช็คระบบไฟฟ้านิดนึงปึ๊บปึ๊บ ไฟหน้าโอเคเลี้ยวโอเค โอเคนะครับกระจก นี่ฮะขึ้นลงปกติ ด้านซ้ายนะครับ โอเคปกติแล้วก็ระบบแอร์ลืมเลยปึ๊บปึ๊บ โอเคครับก็เย็นนะครับปกติไม่มีปัญหาอะไร ค่อนข้างฉ่ำด้วยนะครับโอเคอยู่ เพราะว่าผมเพิ่งดับเครื่องไปด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็คือสตาร์ทฟรีทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ด้วยนะครับก็จะได้เช็คกับพวกตัวเกจความร้อนนะครับดูดิฮะ ก็ขึ้นปกติมาตรฐานนะครับไม่มีอะไรทีนี้เช็คอีกหนึ่งเรื่องนะครับก่อนไปลองขับวัดรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบนะครับ โอเคครับแค่เกิน 2,500 รอบผมก็มองว่าปกติแล้วนะเพราะว่ารถตัวเนี้ยถ้าเซ็นเซอร์ ID รวนหรือว่ามีปัญหานะครับมันจะเหยียบได้ไม่เกิน 2,200 รอบนะครับก็อันนี้ก็คือการันตีค่อนข้างชัดแล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยตัวเซ็นเซอร์ ID ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมรีวิวรุ่นเนี้ยเยอะมากๆแล้วก็เจอเซ็นเซอร์ ID เสียบ่อยเหลือเกินนะครับก็สำหรับคันนี้ก็ปกตินะพร้อมใช้งานนะครับที่เหลือเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับว่ามัน น่าซื้อไหมนะครับ BT50 คันนี้ครับลองขับทางขรุขระนะครับก็มีเสียงของสปริงนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับด้านหน้าแอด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 นะครับขับทางเรียบก็ตามความคาดหมายนะครับเสียงดังเข้ารถพอสมควรเลยนะครับกับยางซีรีส์ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตำหนินะครับที่ ผมคิดว่าชัดเจนสุดเลยน่าก็จะเป็นบูชเกียร์นะครับค่อนข้างหลวมแต่ว่าตัวเกียร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคลัตช์เกียร์อัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์โอเคครับขับสนุกมากนะครับ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรถเดิมนะครับเพราะว่าพักแคทยังอยู่นะเป็นรถที่ปกตินะไม่ได้จูนไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่า กำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับขับสนุกมากๆส่วนตัวนะครับผมมองว่าใครที่มองหารถกระบะเอาไปใช้งานนะครับในงบไม่เกิน 200,000 เนี่ยผมมองว่าคันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหรือว่าหนึ่งตัวเลือกที่น่าซื้อพอสมควรนะครับเนื่องด้วยสมรรถนะ ที่ค่อนข้างพร้อมเกือบจะ 100% ขนาดนี้นะครับถ้าไงก็คงต้องฝากไปด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ